วางบอลให้ locadia โอ้โห โอ้โห เอเซ่วางบอลให้ locadia วันนี้ประตูกากนะ เอ้ย ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยแน่นอนไม่โกง มีบริการรับดึงนักเตะขายยาก บริการรับ พี ซี แถมยังมีบริการโอน M อีกด้วย นี่เป็นกองหน้าที่อินดี้ที่สุดอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนค่อนข้างที่จะมองข้ามหลายๆคนเปิดได้ไปแล้วมองข้ามเองนั่นก็คือ locadia ปี BTB บวกแปดนั่นเองครับนี่แค่เห็นรอยสักเนี่ยก็เท่แล้วคุณผู้ชมครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดคอมเมนต์กันอย่างสุภาพกันด้วยแล้วกันครับบอกเลยว่าพ่อหนุ่มคนนี้มีของที่ไม่ธรรมดาสำหรับเจ้า locadia ครับดูสักทั้งคอนะนี่ถอดเสื้อมานี่ ตัวตึง liverpool เลยก็ว่าได้นะก็สำหรับ locadia เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่าไม่เหมือนใครดีคือหลายๆคนจะทักมาถามว่าพี่ปิงทำ full team อะไรพี่ทำมาทำนี้เอาที่จริงผมไม่ได้ทำ full team อะไรทั้งสิ้นผมแค่อยากเล่นตัวที่ผมอยากเล่นแค่นั้นเองครับก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปส่อง stat ของ locadia กันก่อนเลยครับ นี่เลยครับ locadia ผมจับไปเล่นตำแหน่งหน้าเป้าตอนนี้ก็ค้าแข่งกันอยู่ที่ไบรตันแอนด์โฮปแต่ว่าตอนนี้ย้ายไปที่อันนี้นะครับ วี บี อันนี้โวคอมผมไม่มั่นใจว่าสโมสรอะไรแต่ว่าผมมาทันตอนที่เขาเล่นอยู่ไบรตันแอนด์โฮปนั่นเองครับคือเล่นกับเวลเบกเลยเอาง่ายๆนะผู้ชมครับก็เดี๋ยวพาไปดูครับ เอฟ พี ของเขาอยู่ที่ สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนัก แปดสิบเจ็ด รูปร่างเนี่ยมาตรฐานเลยครับไปกับบอลได้ดีแน่ถนัดเท้าขวา ห้า เท้าซ้าย สี่ คือในแนวรุกเล่นได้หมดเลยนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยแต่ส่วนมากถ้าเราได้เห็นเขาเนี่ยอยู่ตรงไบรตันเนี่ยส่วนมากพอหลังๆเนี่ยจะจับไปเล่นกองหน้าแต่ว่าตำแหน่งที่เขาถนัดจริงๆคือริมเส้นฝั่งซ้ายนั่นเองหรือปีกซ้ายนั่นเองครับก็เดี๋ยวพาดู overall ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองครับก็ skill move ที่ห้าดาวครับนักเตะที่มีชื่อเสียงแบบระดับปานกลางแต่ว่านิสัยที่มีคือนี่ครับโหม่งบอลโคตรดีครับใครที่ดูผมในไลฟ์จะรู้เลยผมใช้ locadia ในโหม่งบอลแบบเปิดเข้ามาโหม่งเปิดเข้ามาโหม่งตลอดนะคุณผู้ชมครับแล้วก็มีนิสัยจะโค้ชอันนึงคือยิงไกลได้ดีอันนี้คือของจริงเนี่ยคือสองอันนี้เป็นนักเตะเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าใช้พลังแฝงในค่อนข้างที่จะคุ้มนั่นเองครับมาดูที่แข็งแกร่งหนึ่งร้อยยี่สิบนี้ไม่แปลกอยู่แล้วครับแล้วก็ดูด้วยปฏิกิริยาหนึ่งร้อยยี่สิบหกเวลาเราจะเปิดบอลเนี่ยมันจะวิ่งไปรอแบบว่ารอโขกอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมแล้วดูวิ่งครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถือว่าไม่น่าเกลียดแล้วจบสกอร์กับพลังการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใครแบบว่าค้นหาก็ไม่น่าพลาดนะเพราะว่าราคาอยู่ที่ สองหมื่น ล้านเท่านั้นเอง บี ที บี บวกแปด stat เริ่มต้นถึงหนึ่งร้อยสิบสี่นั่นเองครับแล้วก็นี่เป็นทีมที่พร้อมจะลุยไปกับ locadia นั่นเองครับแนะนำว่าทุกวันนี้ผมแนะนำนะใครที่แบบว่ากำลังอยากเล่นแบบตัวนั้นตัวนี้แนะนำว่าเล่นเฉพาะตัวที่เราชอบดีกว่าย้ำว่าดีกว่าเพราะว่าเราเล่นตัวที่ชอบเนี่ยมันไม่มันไม่เบื่อคือแต่ก่อนผมทำ
Okay.
liverpool ฟูลทีมมันจำเจไงแบบว่ามันมีแค่เล่นกับตัวนี้ตัวนี้แต่ถ้าเราเล่นตัวไหนก็ได้มันไหลไปได้เลยนะผู้ชมครับนี่ก็เดี๋ยวตามไปดูว่า locadia จะเก่งสมคำล่ำลือหรือเปล่าครับเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของ locadia นั่นเองครับเป็นอดีตกองหน้าของไบรตันอัลเบียนนั่นเองครับ ไบตันอัลเบียแอนด์โฮปก็โอ้โหชื่อยากเหลือเกินครับก็สำหรับสรรพคุณของ locadia เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่เลี้ยงบอลค่อนข้างติดเท้าเลยครับคือมันเล่นดีเกินราคาเพราะว่าบวกแปดอยู่ที่ราคา สองหมื่น ล้านเท่านั้นเองนะครับสำหรับ บี ที บี บวกแปด locadia นะครับผมรู้สึกว่าเป็นหลายๆตัวที่คนค่อนข้างมองข้ามเลยครับดูฮะลูกเบียดมันก็เบียดได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือแบบบางทีเนี่ย locadia เนี่ยเวลา ยิงแบบ ลูกแบบต่างๆนานามันจะมีบางลูกที่แบบว่าอาจจะไม่ดีสู้แบบโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อาจจะไม่ได้ดีเท่า ronaldo อะไรแบบนี้แต่บอกเลยว่าเต็มสิบผมให้เก้าคะแนนเลยสำหรับ locadia กับความคุ้มค่านะคุณผู้ชมครับแล้วสำหรับการความแข็งแกร่งเนี่ย locadia ผมให้สักประมาณสัก แปดจุดห้า แล้วกันครับมันยังมีบางมุมที่รู้สึกว่าตัวใหญ่แต่บางทีมันก็เบียดกองหน้าแบบว่าเบียดกองหน้าเบียดกองกลางเบียดกองหลังไม่ค่อยเข้านั่นเองครับก็อย่างที่บอกคือราคา สองหมื่น ล้านผมว่าเล่นได้ประมาณนี้ผมว่าก็น่าจะแบบ ใช้ได้นะครับส่วนพูดถึงเรื่อง เอ ไอ เนี่ยก็ผมใส่เป็นพลังแฝงคือแทรกซึมพื้นที่นั่นเองครับผมบอกเลยว่าหาช่องดีไม่แพ้กองหน้าดีๆแน่นอนครับสำหรับ locadia นั่นเองครับก็เดี๋ยวไฮไลท์นี้จะมีให้ดูทุกอย่างเลยไงเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันครับเนี่ยมาดูครับการหาช่องแบบนี้สำหรับเจ้า locadia ครับแล้วรับรองว่าเป็นตัวที่วิ่งไวแน่นอนครับกับการจบแบบนี้นี่ ยิงลูก low shot ก็สามารถทำได้ดีไม่แพ้กองหน้าตัวอื่นๆเลยนะครับ ก็เป็นกองหน้าที่หาช่องดีด้วยแล้วประเด็นคือมันมี finish shot กับมี power header คุณผู้ชม power header นี่คือแบบเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยมันจะมีลูกโหม่งเยอะมากไงรอติดตามรักกันนะเพราะว่าช่วงต้นคลิปเนี่ยผมจะเป็นลูกยิงลูกแบบว่าการจ่ายการเลี้ยงบอลการอะไรนั่นเองนะฮะท้ายคลิปรับรองว่าคุณจะได้เห็นแน่นอน power header ที่แท้จริงนะฮะก็เล่นกับริวันโดเป็น พี เอ็ม ซี บวกแปดด้วยแล้วกันครับโอ้โหแล้วลูกนี้ปั่นเลยฮะโอ้โหอึ้งเลยดิฮะยิงไม่เข้าได้ไงคือเป็นปกติเนี่ยมุมนี้มันต้องเป็นมุมบักที่แบบว่าสำหรับนักเตะดังๆหรือนักเตะแบบมีชื่อเสียงหน่อยคือต้องเข้าแน่นอนครับลูกนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับผิดพลาดกันได้ก็เริ่มกันใหม่ครับ locadia ดูโหแล้วดูความแข็งแกร่งฮะ เอาจริงลูกนี้คือมันต้องเข้าแล้วมีใครเบื่อกูตัวมันผมบ้างไหมครับเดี๋ยวนี้ตั้งแต่แบบว่าอัพ patch ปี เอฟ เอ เข้ามารู้สึกว่ากูตัวมันดูเหนียวขึ้นนะเพราะว่าปีไรก็ค่อนข้างที่จะอัปเดต stat มาด้วยครับละไมก็ locadia ฮะโอ้โหลูกนี้เน้นไปหน่อยครับ คือเป็นปกติถ้าเป็นลูกนี้นี่ ronaldo นี่ลูกหากินเลยนะลูกหักคอสำหรับคริสเตียโน ronaldo นั่นเองครับแล้วมาที่ริวัลโดริวัลโดแตะวิ่งไปแล้วครับแล้วอยู่ตรงกลางมี locadia ตรงกลางมี locadia แล้วลูกนี้ locadia อื้อหือโมงเช็ดที่จริงไม่ใช่นะริวัลโดจะปั่นนะแต่ locadia มันแสดงไปโมงนะฮะโอ้โหไปโมงเพื่อ มาดูที่จังหวะต่อไปของเอ็มบาบูเคลี้ยงบอลมาครับจากริมเส้นครับมาที่ริวัลโดริวัลโดอืมเกือบเสียบอลนะฮะ มาตั้งเกมที่ไร้กาดมา locadia ล็อกขึ้นหนึ่งทีแล้วยิงกันลูกนี้ โอ้ แล้วคือลูกนี้คือแบบว่ากูตัวแม่งโคตรจะเซฟนะครับแมตช์นี้ผมนี่ยอมใจเขาจริงๆนะทีโบกูตัวปีไลท์ซะด้วยฮะไลท์บวกแปดนี่ก็เหนียวมากๆแล้วนะฮะถ้ามีเงินแนะนำผมแนะนำเลยครับยี่สิบสอง ที วาย นั่นเองครับบวกแปดโคตรโหดครับมาแล้วฮะ อืมเกือบไปครับริวันโดยังโฉบบอลไม่ได้ครับมาที่เอเซ่เอเซ่ก็เป็นนักร้องวงแบ็คแบ็คพิงนะฮะมาแล้ว locadia ยิงจ่อๆไม่เหลือลูกนี้แม่เอเซ่ก็เฮียแล้วนั่นโลเซ่ฮะผู้ชมครับ ก็จบเข้าไปลูกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วสำหรับเจ้า locadia ครับกองหน้าสักลายทั้งคอฮะโอ้ยแล้วคือเป็นคนที่รู้สึกว่ามันแนวอินดี้อ่ะคือมีหลายคนถามว่าพี่ทำ full team อะไรพี่ก็คือผมเล่นเฉพาะตัวที่ชอบเนี่ยครับแนะนำว่าตัวที่ชอบเนี่ยซื้อยังไงมันก็ไม่เบื่อครับเบื่อก็ขายทิ้งนะเล่นตัวอื่นได้นะฮะคือแต่ก่อนเนี่ยผมต้องบอกเลยผมทำเป็น full team liverpool แล้วมันค่อนข้างจำเจมันมีตัวอยู่ไม่ค่อยเยอะในการเล่นนะฮะก็เลยทำตัวที่ชอบดีกว่าครับมาครับโนอาแรงครับบวกเก้า มาแล้วโลกันโอ้โหหลุดโล่งๆมาก็ไม่เหลือแล้วฮะสามประตูต่อศูนย์นะครับ locadia ครับเวลาหลุดรอบเป้าก็แนะนำว่าใจเย็นๆครับผู้รักษาประตูต้องขยับอยู่แล้วขยับปุ๊บแล้วก็ยิงสวนทางไปเลยฮะแนะนำว่าใจเย็นเข้าไว้ครับผู้ชมครับ สำหรับใครที่มี ไอ ดี โหดๆแนะนำว่าส่งเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามเลยแล้วกันครับแล้วก็จะรีวิวไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนั่นเองครับผู้ชมครับถ้าเป็นตัวที่ผมยังไม่เคยรีวิวนะแต่ถ้าเคยรีวิวแล้วก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วมาแล้วเอเซ่เปิดมาแล้วครับ power header ทำงานครับผมโอ้โห แล้วเปิดไปตรงนั้นนะฮะเอเซ่เปิดบอลโคตรจะแม่นครับผม มาดูที่จังหวะต่อไปนะครับสวนกลับมาแล้วครับแหมโบเต็งดักได้ครับมาที่โรกุริตมาที่เลเอเซ่กันมันจะมาเลเซ่บ้าอะไรล่ะมาแล้ว locadia locadia ต่อแขนอุ้ยแล้วลูกนี้ก็โดนสกัดไปได้คือรับรองว่าเป็นตัวที่มีความผิวอยู่แล้วในราคา สองหมื่น ล้านเชื่อผมเนอะสองหมื่น ล้านรับรองว่าไม่เสียดายแน่นอนครับสำหรับ บี ที บี บวกแปดนะแต่ว่าก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับ แนะนำว่าถ้าอยากได้จริงก็หาซื้อนงซื้อนอกไปอย่างนี้นะฮะละไมก็ locadia ฮะหลุดเดี่ยวจ้อๆรอบเป้าอย่างนี้เปี่ยงโอ้โห หงุดหงิดเลยฮะหงุดหงิดเลยฮะ ยิงอย่างนี้โอ้ยคือไม่ใช่อะไรครับคือผมเพิ่งเล่นจอยแล้วแบบว่าบางทีมันยังบังคับอนาล็อกให้แบบว่าไปยิงในทิศทางนั้นๆยังไม่ค่อยได้นั่นเองครับแล้ว locadia ลูกนี้ชิปไปเลยฮะลูกนี้ อือหือความแม่นยำและความมั่นใจฮะยิงเข้าไปลูกนี้ครับ locadia ครับโอ้โหแล้วนิ่มๆเลยฮะลูกนี้กูตัวได้แต่ยืนเหวอเท่านั้นนะฮะ โอ้โหมาครับที่ไฮไลท์ต่อไปครับแหมขึ้นนำได้ไม่เท่าไหร่บุกอีกแล้วครับมาซัวมินี่มาที่โลกมีหมุนไปหนึ่งทีฮะหมุนทีละฝาที่โนอาแรงด้านบนครับมาแล้วอยู่ในมีในมี locadia ก็เปิดมาเอาอีกแล้วครับ power header ทำงานนะผมเอาแล้วช่วงท้ายคลิปนี่ผมบอกแล้วครับลูกโหม่งมหาปลัยของ locadia เลยครับผมบอกเลยว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องแน่นอนครับลูกโหม่งลูกยิงรับรองว่าใช้ได้แน่นอนครับคือช่วงท้ายๆคลิปเนี่ยผมจะเริ่มรู้แล้วว่าอนาล็อกมันต้องยิงประมาณไหนก็จะคมขึ้นจากต้นคลิปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะก็ลองรับชมดูในไฮไลท์ที่เหลือครับนี่ครับได้จุดโทษลูกนี้ locadia ยิงดีกว่าที่คิดครับผมเออมันต้องอย่างนั้นดีวะเพื่อน โอเคครับตามที่ไฮไลท์ต่อไปเลยฮะ มาดูเกมสวนกลับกันบ้างครับวันนี้ มาครับโฉบบอลกลางสนามได้ซัวมินี่ก็มีข่าวย้ายไปมาดริดนะครับซัวมินี่ก็ดีใจกับแฟนมาดริดด้วยแล้วได้กองกลางตัวรับตัวเทพอีกตัวหนึ่งเลยฮะมาแล้ว locadia ยกมาลูกนี้แตะหนึ่งทีแล้วยิงเลยฮะเอาเลยครับผมบอกแล้วครับช่วงท้ายคลิปนี้เซอร์ไพรส์เลยครับไฮไลท์แต่ละอันนี้ผมบอกแล้ว locadia มันจะเข้าฟอร์มมากๆนะครับ มาแล้วครับฝากที่เบราโดซิวาเบนาโด เบนาโดฝากมาที่ริวัลโดริวัลโดยังก่อนครับริวัลโดฝากไปก่อนครับคืนกลับมาแล้วข้างในมี locadia ฟุบล็อกกลับมาแล้วนี้กดเต็มหลอดแล้วปั่นไปเรียบร้อยครับลูกนี้ทีโบกุตัวได้แต่กระโดดปัดแต่ก็ปัดไม่ออกครับ โอ้โหลูกนี้ locadia นี่คือเพชรฆาตเลยนะครับมาที่ริวันโดมาที่ซัวมินี่ไปแล้วออกซ้ายมาที่รีแนนโบรดี้แล้วเปิดเข้ามา locadia เอาอีกนะครับ power header ฮะโอ้โห ไม่อยากจะเซดเลยนะว่ามันทีเด็ดจริงๆนะสำหรับเจ้า locadia ครับกองหน้าสายสักลายนี่ใครที่ทำฟูลทีมสักลายก็ไม่ควรพลาดคนนี้เลยครับพ่อหนุ่มคนนี้ค่าตัวสอง สองหมื่นล้านเท่านั้นเองครับสำหรับ BTB+8 ครับมาที่ไรการ์ดครับไรการ์ดแทงเอาละริวันโดเอาอีกแล้วครับ power header ทำงานอีกแล้วฮะโอ้โห อะไรครับเนี่ยแล้วโมงดีซะด้วยมี power header ครับผมบอกเลยราคานี้คุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับใครที่มีงบรับรองไม่ผิดหวังครับสำหรับเจ้า locadia ครับริมเส้นก็ได้หน้าเป้าก็ได้แล้วมาอีกแล้ว locadia ฝากที่เบโตซิวาเบราโดเลี้ยงลากจี้เบราโตแทงเอาละฮะ locadia ต่อไข่ไปหนึ่งทีแล้วลูกนี้ปั่นเข้าขวาก็ไม่รอดดิครับประตูฮะ โอ้โหเข้าฝักเข้าฟอร์มจริงนะไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันว่าใครที่เคยซื้อมาลองเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยไงขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ได้เลยนะฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Try to forget.